นะครับทองคำทองแท่งนี่ก็เป็นช้างแฝดนะครับตอนนี้ นักป่าทั้งสี่มุมนะสี่ท่านนะครับพร้อมแล้วเอาเรามาเชียร์ไปด้วยกันนะครับผม บึดจำบึดอ่ะบึดจำบึด ดอกนี้ ทองคำ และก็ตอนนี้นะครับหนึ่งผลงานของน้อง
ใจนะคะเชียร์น้องๆนะคะในการปาลูกโป่งนะคะ ถือว่าเป็นการละเล่นของ ช้างสุรินทร์นะคะที่ผ่านการ เลี้ยงดูเปรียบเสมือนหนึ่งสมาชิกในครอบครัว ซึ่ง
ยังไม่แตก
<laughs> ยังไม่แตกใช่ไหมคะ
เลยยังไม่ นิ่งนองเหลือลูกเดียวครับ ตอนนี้นิ่งนองเหลือลูกเดียวครับ
มาค่ะ ของไทยว่าอย่างไรบ้างคะ
โอ้โห
So Ning Nong is the first one to finish all the balloons. Let's see Tong Kam and Tong Tang.
แล้วนะคะ ไหนคะชุด โอ้โหคึกคักมากๆเลยนะคะน้องๆเก่งมากเลย ในระหว่างที่ชมการแข่งขันการชูตบาสเกตบอลนะคะ และในโอกาสนี้ผู้ที่ประมูลก็คือท่านทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
And
กีฬาคำแพงนี่มาแล้วตามมากันเรื่อยๆนะครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องช้างที่ กำลังแสดงการเล่นฮูลาฮูป ว่ากันว่าท่านใดอยากที่จะมีรูปร่างมีเอวที่คล่องงามแบบนี้เหมือนกับงวงของน้องช้างก็ต้องเล่นฮูลาฮูปบ่อยๆนะคะ
It is said that if you want to look good, if you want to be in shape, you can play hula hoop, just like all these elephants.
ครับเพื่อความสนุกนะครับขอท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับปรบมือตามจังหวะเพลงด้วยนะครับพร้อมๆกัน
กะละมัง กะละมัง
ครับดูลีลาการหมุนนะครับของเด็กๆนะครับของน้องๆช้างแสดงของเรานะครับนี่มียกขาหน้าด้วย สับเท้าหลอกก็มีครับสับเท้าหลอก
เฉลี่ยแล้วน้องช้างที่แสดงฮูลาฮูปเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะน้องเพชรพันล้านนี่อายุประมาณกี่ขวบนะคะ ถ้าเทียบก็เป็นระดับอนุบาลนะคะ เป็นน้องๆอนุบาล แต่เก่งมากๆเลยนะคะ
น้องธัญพรนะครับไปหมุนจน มันจนห่วงหลุดจากห่วงเลยฮะ มันเกิน
และสำหรับความสนุกสนานแบบนี้นะคะ หลายๆท่านบอกว่าอยากจะ เอาไป ร่ายรำนะคะกับน้องช้าง โอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวนะคะทุกท่านเลยนะคะที่มีความสนใจ อยากเปิดประสบการณ์ในการรำวงกับน้องช้าง ขอเรียนเชิญลงที่สนามแสดงช้างได้เลยค่ะ
If one of your dream is dancing with the elephant, this is your chance. You can go down the showground to participate dancing with the elephants. So this is the only chance for today that you can dance together with the elephant. So do not hesitate to go down there and enjoy the dance with the elephants.
มาแล้วนะคะบรรดาแม่แม่ FC ของน้องบัวบานนะคะเปิดประเดิมเลยกับการรำวงร่วมกับน้องช้างค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ลำเป็นวงนะครับลำเป็นวงนะครับ
ตีวงตีวง
So this is a traditional dance from Thailand we call Ramwong.
วงกับช้างไหมคะดิฉันมองเห็นแล้ว ตอนนี้นำมาโดยท่านวัชรินทร์บุญทัน ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์นะคะพร้อมด้วยคุณแม่สอ คุณแม่วรยาสาธิตาพร้อมกับคณะนะคะ ท่านจะไปรำด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะท่านทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านพิจิตรบุญงามผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ของเรา ก็จะได้รำวงกับน้องช้างในวาระโอกาสพิเศษนี้ด้วย และแน่นอนสสเมืองช้างพลาดไม่ได้ค่ะกับการที่จะไปรำวงกับช้างนำโดยท่านสสปกรณ์มุ่งเจริญพร
At this Mr. Songsak Thongsu, the chairperson of this opening ceremony, will also participate in the social dancing of the elephants, together with the leaders of government agencies, member of parliament of Surin Province.
นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะจะร่วมรำกับฐานนี้ได้เลยนะคะ
ต้องรำด้วยครับ
ถ้าสามารถลงจากอัฒจันทร์มาฟ้อนรำกับน้องช้างของเรานะถือว่าเป็นการร่วมสนุกในงานประเพณีที่สำคัญงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี 2566 ค่ะ
Ladies and gentlemen, this is the highlight of the elephant show where you can participate in
ตีวง ตีวง ตีวงออกหน่อย
the dancing elephant in the circle.
อันนี้น้องกะละมัง
Combination of the individual elephant.
นี่แหละค่ะคือบรรยากาศของ
อันนี้น้องอะไรคะ
งานแสดงช้างประจำปี 2566 ที่ไม่ได้มีโอกาสมาชมการแสดงที่สนามแสดงช้าง
เพชรเหนื่อยนะเพชรพันล้าน
ในปีนี้เรามีการไลฟ์สดนะคะทางเพจประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ส่งการแสดงตรงนี้ไปให้ทุกท่านได้ชมนะคะผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะทั่วโลกเลยทีเดียว ไม่ทันปีนี้ปีหน้าฟ้าใหม่มาได้ แต่ถ้าเกิดท่านที่อยู่ใกล้ๆ วันพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันค่ะ
Not only today's event, we have another day of the real performance of Surin Elephant Show. Tomorrow is the last day, so if you're watching this live online on Facebook of Surin official page, you can come over here tomorrow.
ถ้าหากว่าเป็นชาวสุรินทร์ก็ต้องบอกว่าเป็นหนุ่มตรึงนะคะเป็นหนุ่มตรึงแล้วก็สาวตรึง
เอ้ยน่ารัก
วันนี้การได้รำน่ารักมากๆขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ค่ะขอบพระคุณ ทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมรำวงกับน้องช้างของเราขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ท่าน หัวหน้าส่วนราชการท่านสสนะคะจาก ทุกท่านนะคะที่มาร่วมร่ายรำในวันนี้ขอบพระคุณม
So once again, thank you very much everyone for participating in the Elephant Soccer Dancing.
ขอเสียงปรบมือดัง
To the showground for the International Championship Elephant Soccer Cup.
ครับสำหรับทีมนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยพลายทองคำพลายทองแท่ง พลายแสนคำ สัมผัสมือแตะตะขอนะครับเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับก่อนที่จะลงไปแข่งขันนะครับในสนามนะครับ หลังจากที่สัมผัสมือนะครับทักทายกันเรียบร้อยนะครับตอนนี้ทั้งสองทีมนะครับก็ ประจำตำแหน่งนะ มาแล้วครับ น้อง บอพลอยครับสีเขียวเตะมาครับโอ้จะ ทักทายไปก่อนนะครับ ตอนนี้จุ๊บแจงครับสีน้ำเงินครับจุ๊บแจงคุณแม่ เตะออกไปซะงั้นนะครับสีเขียวนะครับ จะเป็นเบอร์4นะครับจะเตะบอลเข้าสู่กลางสนามนะครับส่งให้เพื่อน นะครับข้างหน้าก็มีน้องบอพลอยนะครับแล้วก็เบอร์10นะครับน้องบัวบานครับรอจ่อข้างหน้าอยู่เลยนะครับ ไม่มีล้ำหน้านะครับ ไม่มีล้ำนะครับมาแล้วครับเปิดมาให้เพื่อนมาแล้วครับติดมาสีเขียวยังก็บอพลอยได้ไหมครับผ่านไปบอพลอยนะครับแล้วก็ยังอยู่ที่ น้องโมเมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอะไรเอ่ย เบอร์5ครับมันไปเบอร์5นะครับสีเขียวสีเขียวครับสีเขียวยังแย่งกันหรือเปล่าครับเอายังไงก็ผ่านมาทางนี้น้องแสนคูณไหวไหมแสนคูณ ไม่ได้เล่นฟุตบอลนะครับเป็นกีฬาผสมผสานครับฟุตบอลกับรักบี้ เตะไม่ได้เข้านะครับผมนะ ครับเอา
ขออนุญาต กรรมการดูข้างสนามนิดหนึ่งนะคะตอนนี้มีผู้เล่นเป็นอะไรไม่ทราบนะคะผู้เล่นเป็นอะไรคะ
ยังครับพี่
The first aid team, come quickly.
ถามเป็นไร ถามว่าตอนนี้ช้างเป็นไรครับผม น่าจะอาการหนักอยู่ครับอาจารย์
ดูแล้วน่าเป็นห่วงไหมคะ
Very serious injury.
ต้องมีการให้น้ำ
เรียกรถพยาบาลไหม
ต้องเรียกรถพยาบาลใช่ไหม
ambulance
1669ป่ะคะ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 
ambulance
No.
169 เป็นไรครับ
รถพยาบาลมาดูแลน้องช้างหน่อยอ้าว
เอาฟื้นแล้ว
โอ้อาการดีขึ้นเลยพอพูดถึงรถพยาบาลอาการดีขึ้นเลย
Okay, now. So we do not need to call an ambulance anymore.
นะคะ ค่ะ
โอ้ แล้วก็ออก
แบบนี้ต้องยังไง คะ
Now the time is up.
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลา
ใช่
นำโชคว่ายังไงคะ
นำโชคครับนำโชคมาก็ยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูครับไปกันเอาไปกันเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห
Goal for blue team.
เป็นประตู
โมเมครับ
Another save for blue team.
ประตูนะคะ
เซฟได้ครับจุ๊บแจงครับเบอร์8ครับสีน้ำเงินนี่ลูกนี้มายังไงครับน้ำเงินอีกแล้ว
Shoot another goal for green team.
อรไทย มาแล้วเอาไงต่อครับสายมู
ไงดีคะ
เล่นของ
สมมติ
Now Orthai is put on some magical charm.
ไม่ได้
See if she can
ต้อง
เช็คดู
ไล่มนต์ก่อน
make another goal for green team.
เช็คลงยาง
And shoot.
แล้วก็ยิงลูกนี้ครับแล้วเข้าไปครับเรียบร้อยแล้ว อีแฝดนะครับของเราทองคำครับ ลุ้นไปด้วยกันนะครับถ้ายิงเข้าเนี่ย นำไป2ประตูแล้วนะครับน้องทองคำมาแล้วยิงขาหลังไปแล้วก็ผู้รักษาประตูยังครับโอ้โห
นะคะ
สุดยอด
นี่คือช้างแฝดคู่แรกของโลกนะคะน้องทองคำและน้องทองแท่งนะคะสังเกตง่ายๆนะคะมีชื่อติดไว้ด้วยค่ะ
As you see the red tags on the head of the elephants, they are twins elephants, Tong Kam and Tong Tang.
ครับท่านผู้เกียรติท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับ